โรคยอดฮิตนะครับที่จะพูดถึงไม่ได้ในช่วงนี้นะครับซึ่งเป็นวิกฤตทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยนะครับอัตราผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันรวมทั้งผู้เสียชีวิตด้วยก็คือเรื่องของโควิด -19 นะครับผมคงไม่มาพูดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองหรือการจัดการใดๆแต่วันนี้เนี่ยผมอยากจะพาทุกคนนะครับเพื่อนๆเนี่ยไปฟังประสบการณ์จริงจากคนใกล้ตัวผมซึ่งป่วยเป็นโรคโควิด -19 นะครับนั่นก็คือพ่อผมเองนะครับอยากให้พ่อเนี่ยได้เล่านะครับ ว่า ตอนที่หลังจากได้รับเชื้อนะครับคาดว่าตัวเองเป็นมีการสังเกตอาการตัวเองยังไงนะครับหลังจากที่ได้เข้าไปทำการตรวจนะครับแล้วก็แอดมิดที่โรงพยาบาลเนี่ยในระหว่างรักษาที่โรงพยาบาลนั้นเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับแนวทางการรักษาของหมอตอนนั้นหมอเขาทำอะไรกับเราบ้างนะครับแล้วก็หลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้วก็มากักตัวที่บ้านต่ออีก14วันนะครับซึ่งณวันนี้เนี่ยมันก็เลย14วันมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ประมาณ28วันแล้วเนี่ย อาการเป็นยังไงบ้างนะครับก็อยากให้ฟังจากปากผู้ที่ป่วย จากโรคโควิด -19 แล้วก็หายแล้วชมกันได้เลยครับ
อาการเริ่ม จากวันที่ 13 ตอนเย็นหลังจาก 6 โมงแล้ว คืนวันที่ 13 เริ่มมีอาการ ปวดเมื่อยตามตัวเล็กน้อย ก็คิดว่า อาจจะร่างกายอาจจะโดนแดดทั้งวันหรือยังไง แต่พอปรากฏว่า กลางคืนประมาณ 3-4 ทุ่ม เริ่มมีอาการปวดเมื่อย ท้องเริ่มเสีย 14 นี้เริ่มมันมีอาการตัวร้อนเล็กน้อย แล้วก็เมื่อยตามตัว ก็ปกติคิดว่าอาการคงอาการออกกำลังกายหรือว่าวันนี้ร้อน ยังไม่มีอาการอะไรที่รุนแรง พอกลางคืนวันที่ 15 ไข้เริ่มสูง ประมาณ 37 กว่า 38 16 ตัวร้อนมาก เมื่อยตามตัวท้องก็เสีย ไข้สูงประมาณ 39.2 ก็กินยา ลดไข้ ก็ไม่ดีขึ้นเริ่มเมื่อยตัวมาก แล้วก็ ปวดหัว วันที่ 17 6 โมงเช้าก็ไปตรวจที่โรงพยาบาล ก็ตรวจตามขั้นตอน ของโรงพยาบาล เสร็จก็กลับมาบ้าน ก็ทานยาแล้วก็นอน วันที่ 18 บ่าย 2 โรงพยาบาลแจ้งมาบอกว่าติดเชื้อโควิด เวลาประมาณ 17:30 ทางโรงพยาบาลได้จัดรถที่รับผู้ป่วยโดยเฉพาะ มารับ ไปแอดมิทที่โรงพยาบาล เช้าวันที่ 19 วัดไข้ วัดความดัน วัดออกซิเจน ไข้ก็ยังไม่ลด ความดันอยู่ในเกณฑ์ปกติ ออกซิเจน 93 หลังจากนั้นก็ให้กินยาวันที่ 21 อาการก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อย พอประมาณ 3 ทุ่ม เริ่มหายใจไม่ออก เหนื่อยหอบอย่างรุนแรง ค่าออกซิเจนก็ต่ำมาก ออกซิเจนในเลือดประมาณ 88 ไข้ก็ยังสูง ทางโรงพยาบาลก็เลยต้องย้ายไปอยู่ห้อง ICU เวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง ทางโรงพยาบาล ได้เตรียมอุปกรณ์ แล้วก็ติดอุปกรณ์ โดยให้เรา วัดไข้ ตรวจ ความดัน วัดออกซิเจน แล้วก็ติด สัญญาณชีพจรต่างๆ ก็ พักผ่อน พยาบาลก็มาฉีดยา เจาะเลือดไปตรวจ ให้ออกซิเจน เอ็กซเรย์ปอด ปอดมีฝ้า หมอก็ทำการให้ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็เพิ่มปริมาณยา วัน ทั้งฉีดแล้วก็เป็นยา เม็ด ให้ยาแก้ไอ ให้ออกซิเจน วันรุ่งขึ้น ก็รักษาตามอาการ แล้วก็ได้เอ็กซเรย์ซ้ำ ผลปรากฏว่า อาการก็ดีขึ้นตามลำดับ ตอนอยู่ห้อง ICU นี่อาการเริ่มจะหนักขึ้นเรื่อยๆ เดินไม่ค่อยได้ เพราะว่าหอบเหนื่อยแน่นอกมาก ทีนี้ หมอก็ ให้เอ็กซเรย์ปอด เจาะเลือด อยู่ห้อง ICU ก็ มีอาการ หายใจแบบติดขัด แต่ก็ รักษาอยู่สักระยะอาการก็เริ่มดีขึ้น ผลจากการเอ็กซเรย์ผลเลือดต่างๆ ก็เลย ให้กลับไปอยู่ห้องพิเศษตามปกติ ก็รักษาตามอาการอยู่ประมาณ 8 วัน ในระหว่าง 8 วันก็มีการ เอ็กซเรย์ แล้วก็เจาะเลือด ไปตรวจ หมอบอกว่าอาการเริ่มดีขึ้นตามลำดับ ก็น่าจะอยู่ได้ อีกประมาณ วันสองวันก็ให้กลับบ้าน รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ 18 วัน ในช่วง 14 วันที่กักตัวอยู่ บ้าน อาการนอนไม่หลับอยู่ประมาณ 6-7 วัน ตัวร้อนแต่ไม่มีไข้ ปวดหัวเล็กน้อย อาการโดยรวมก็มี เหนื่อยหอบบ้าง ขาไม่มีแรง หิว อยู่มาก กักตัวอยู่ในบ้านก็ เริ่ม จ็อกกิ้ง เดินออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ในบ้านทุกวัน เช้าเย็น เพื่อปรับสภาพร่างกายระบบหายใจ แต่ก็ยังมี เหนื่อยหอบอยู่บ้าง หลังจากหายป่วยหรือว่าอยู่ในขณะที่ป่วย เหตุการณ์ที่ได้เจอวิกฤตหลายๆอย่างเช่นอยู่ห้อง ICU เหมือนจิตจะตกมาก คิดกังวลหลายเรื่อง รู้ถึงความ ร้ายของโควิด โรคนี้อันตรายมากไม่เหมือนที่ว่า เป็นไข้หวัดธรรมดาหรือไข้หวัดใหญ่เพราะว่าถ้ามันลงปอดแล้วรู้เลย เหมือนกับปิดสวิตช์ตัวเอง สิ่งที่คิดได้จาก การป่วยครั้งนี้ทำให้คิดถึง การ ปลง ในทุกเรื่อง หรือคิดอยากจะทำอะไรสิ่งที่ต้องการทำก็รีบๆทำ เพราะมาดูแล้ว เอาแน่ไม่ได้สำหรับชีวิต ในช่วงที่เจ็บป่วยลักษณะอย่างนี้ และอีกอย่าง อย่าไปเสี่ยงกับ ว่าไม่ร้ายแรงเพราะเราไม่มีสิทธิ์แก้ตัว ในขณะที่เกิดโรค ไม่ว่าอยู่ใกล้หมอหรือการรักษาที่ดียังไง ถ้าถึงเวลา โรคมันไม่ ปราณีเราเลย
เป็นยังไงบ้างครับ ข้อมูลจากผู้ป่วยจริงนะครับสำหรับโรคโควิด -19 ก็คือพ่อผมเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าสถานการณ์เนี่ยมันดูน่ากลัวมากนะครับ เวลาติดเชื้อแล้วก็เชื้อลงปอดนะครับ ทั้งพ่อทั้งแม่ผมเนี่ยก็ เชื้อลงปอดทั้งคู่นะครับ ตอนนั้นยังไม่ได้รับวัคซีนนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสในการได้รับวัคซีนนะครับ ก็ ผมว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะลดความสูญเสียหรือความรุนแรงของโรคได้นะครับ โรคนี้เป็นแล้ว ลำบากจริงๆครับ เพราะเราไม่สามารถจะไปพบหรือไปเยี่ยมคนที่เรารักได้นะครับ และบางครอบครัวที่ต้องเสียชีวิตจาก โรคนี้เนี่ย คุณแทบจะไม่มีโอกาสที่จะได้เจอหน้าเขาเลย จนวินาทีสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ย ป้องกันตัวเองนะครับ แล้วก็หากมีโอกาสได้รับการฉีดวัคซีนนะครับ ก็จงรีบเถอะครับ เพื่อ ตัวเองเพื่อคนที่คุณรักแล้วก็เพื่อสังคมนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมจะพาทุกคนไปพบกับสิ่งดีๆ หรือเป็นข้อมูลและเป็นประโยชน์ความรู้ที่ อาจจะไม่ได้ ฟังหรืออาจจะไม่ได้พบเห็นจากที่ไหนนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ